สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ครับ คลิปนี้พามาดูรถเกี่ยวนะ รถเกี่ยวข้าวคูโบต้า DC 993G Kis มีระบบ Kis นะ คือระบบการติดตามการทำงานของรถครับ เช็คได้ว่ารถอยู่จุดไหนทำงานหรือไม่ มีปัญหาอะไรสามารถเช็คได้จากระบบ Kis เลยนะครับ เป็นเทคโนโลยีจากทางสยามคูโบต้า เครื่องยนต์ 93 พลังม้านะ ปากเกี่ยวนี่น่าจะเมตรครึ่งฮะไม่เกินเมตร80ประมาณนี้นะครับ มาดูความ fast นะ เมื่อเขาเจอข้าวตั้งก็ ด่วนเหมือนกันนะฮะ fast เหมือนกับรถใหญ่เลยนะ ฟางเขานี่ออกตูดเลยฮะ ออก ฟางเรียงสวยแหละ ไม่กระจายฮะ โอ้ ต่อจากคลิปที่แล้วก็ใช้เวลา ลอกนี้ใช้เวลายังไม่ถึง2 นาทีนะจะหมดแล้วครับ ถ้าเก็บขอบเสร็จแล้วก็วิ่ง fast fast อย่างเดียวเลยฮะ ถ้าเต็มแล้วก็ จะมีเสียงร้องนะ มีเสียง เซ็นเซอร์เตือนนะว่าข้าวเต็มอุ้มแล้ว อุ้มนี้น่าจะ900 โลได้ แล้วถอยตั้งลำครับ โอ้ทีสุดท้ายนี่จะเอาให้หมดทีเดียวหรือเปล่าเนี่ย ไม่ฟาดเลยเนี่ย น่าจะเอาให้หมดทีเดียวนะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ เอาครึ่งเดียวแล้วก็เก็บอีกทีนึงก็ รับรองหมดแน่นอนครับ อ่ะโอ้เหลือไว้อีกนิดนึงครับ แกเปลี่ยนหัวจรวดมาใหม่นะ เห็นได้ว่าสีแดงๆนะตรงปากเกี่ยวฮะ นี่นะ ตัดสินใจ เก็บอีก นิดนึงก็ เร็วขึ้นครับ พอเสร็จแล้วก็หยุดปากก่อนนะ แล้วก็ แต่ว่าตู้ยังเดินอยู่นะฮะ เดี๋ยวแกจะมาดู แกจะมา เอาล็อกนี้ต่อนะแต่ว่า ค่อนข้างที่จะย้อนแสงครับ เดี๋ยว หามุมใหม่ฮะ ขึ้นคะน้านิ่มๆครับ เอามาดูใกล้ๆครับ
ซื้อจะขัดแน่ยูทูบ
ฮะ
จะขัดแน่
โอ้เหรอ
ไอ้โอนไปแบบข้างบ้าน
<laughs> เดี๋ยวทึกเลขกันนะเปม
นึกเลขก่อน
<laughs> ทึกรางวัลที่หนึ่งกัน <laughs> นี่เก็บเสร็จแล้วก็ฟาดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวหลบให้ก่อน โอ้ แท็กเขานี่ทำงานดีมากครับ เนี่ย นี่นะดูฟางนะ ชอบฟางเขาเลยฮะไม่พ่นไกลครับ วางออกท้ายเลยฮะ ไก่หมดละ สองล็อกเล็กๆก็ ประมาณ6 นาทีครับล็อกก็3 นาทีครับ เดี๋ยวหลบให้ โชเฟอร์กัน อันนี้เท่าแก่ขับเองนะเจ้าของขับเองครับ ฟาดได้เต็มที่ มีปัญหาอะไรเท่าแก่รับผิดชอบเอง เพราะว่าขับเอาเองครับ ใกล้จบแล้ว วิ่งแป๊บเดียว ล็อกละ3 นาทีจบข่าว แต่ว่าเท่าที่สังเกตดูนะเขาจะเก็บตามขอบไว้นะฮะแล้วก็ นาแปลงไหนที่อยู่ในก็ไปเอาจากข้างในออกมาฮะ จะเป็นสูตรการเกี่ยวของ แต่ละคนหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ผมก็ เพิ่งเจอนะเพิ่งเจอไอ้ รถเกี่ยวคูโบต้า ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้มีโอกาสได้ มาเจอก็ จัดได้ชมกันครับ Roller นี่ ข้างล่าง6ข้างบน1แล้วก็ตัวสเตอร์ฮะเขาเรียกอะไรสเตอร์หรือว่า sprocket อยู่ข้างบนนะตัวเล็กๆครับ โอ้ทำงานรวดเร็วทันใจ ถูกใจเจ้าของนาฮะ มีเยอะมีน้อยไปหมดครับเพราะว่ากำลังเริ่ม ฤดูกาลนะ พอ ข้าวปีแก่แล้วก็ เริ่มที่จะรอคิวกันแล้วฮะรถเกี่ยวทีนี้ แต่ว่า ทำงานแค่ประมาณสัก ครึ่งเดือนก็จบแล้วนะฮะสำหรับการเกี่ยวข้าว เพราะฉะนั้นเราใครไวก็ได้เยอะครับ แล้วก็ต้องอยู่ที่รถเราด้วยนะถ้า เกี่ยวไปซ่อมไปนี่ ยอดไร่อาจจะ ไม่ทะลุเป้าก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว ก่อนลงนาก็ต้องเช็ครถตัวเองให้พร้อมนะให้เต็มร้อยครับ อ่ะเดี๋ยวรอแกมาดูเก็บ ล็อกนี้ต่อฮะ แล้วไปรอดูมุมนู้น อ่ะลงมาลุยล็อกนี้แล้วฮะ มาดูกันว่า ใช้เวลากี่นาทีครับ โอ้เร่งเครื่องนี่ ต้องเร่ง เยอะๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ น่าจะต้องเร่งเยอะเลยนะครับ ระบบถึงจะทำงานเต็มประสิทธิภาพครับ แค่เดินได้ตรงดีนะฮะ นี่นะฟางวางบนตอข้าวอย่างนี้ รถอัดฟางนี่สบายแล้วก็วิ่งใส่วิ่งใส่เลย แต่ว่าจะไม่สบายตรงที่มีน้ำครับ น่าจะอัดไม่ได้แล้วแหละแปลงนี้ฮะหรือว่าต้องปล่อยให้แห้งก่อนถึงจะอัดได้นะ อ๋อดูความฟาดของแกครับโอ้โห ฟาดเหลือเกินครับ โอ้โอ้โอ้ไปตัดอ้อยเขาแล้ว อ้อยก็ใกล้ถึง ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะ ถ้าเจอรถตัดอ้อยเดี๋ยวจะจัดให้ชมครับ ล็อกนี้น่าจะใช้เวลาไม่เยอะนะใช้เวลาไม่มากอะ เพราะแกเก็บ รอบไปแล้ว บอลเกี่ยวอะไรจากบ้านนะบอล ไร่ละพันวะ โอ้ต้น ฤดูอย่างนี้ไร่ละ1,000 บาทนะครับ มีที่ไหนเกี่ยวราคาไหนกันบ้างนี่คอมเมนต์เข้ามากันได้นะ แต่ว่าโซนนี้นี่นาไม่เยอะ แล้วก็นาแปลงเล็กครับ ค่อนข้างที่จะเกี่ยวลำบากนะราคาเลยดีครับ เกี่ยวไม่เกินครึ่งเดือนก็หมดแล้วนะข้าวฮะ อ้าว น่าจะเต็มแล้วนะ ร้องแล้วครับ น่าจะเตือนแล้ว จะเอาให้หมดหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเสียงร้องแล้วฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูตอนเทครับ ตอนเดนข้าวใส่รถนะ แต่ว่าอุ้มโอ้เรียบร้อย น่าจะได้กลับมาซ้ำอีกหรือเปล่า อ๋อ แกจะเก็บให้หมดหรือเปล่า รอดูฮะ เดี๋ยว ว่าคลิปนี้มันจะ ยาวไปนะเอาเสร็จแปลงนี้ก่อนแล้วก็ จบ คลิปก่อนนะ เอา เมื่อกี้ เคลียร์หลังฮะ อัดได้อีก น่าจะเอาให้เต็มครับแปลงนี้ โอ้โห เจ้าของรถเขาจะรู้นะว่าใส่ได้อีกหรือไม่ได้อีกนะเพราะ ว่าเขามีประสบการณ์ครับ อันนี้แกแกะป้ายแดงมาเลยนะ แรกๆก็จ้างคนขับช่วยฮะ แต่ว่าทุกวันนี้น่าจะ ใช้เดียวครับ ความคล่องตัวสูงนะรถขนาดนี้ อ่ะจบจนได้ เอา เตือนอีกแล้ว แต่ว่า ข้าวเหลือแค่นี้ไม่น่ามีปัญหาครับ เอ๊ะแต่ไม่เจอหนูนะหนูไม่เจอฮะ เอาไว้ทำกับดักมาดักครับ เพราะว่าหนูกำลัง จะมันนะช่วงนี้ครับ ช่วง ฤดูเก็บเกี่ยวข้าวปลายฝนต้นหนาว เอาเรียบร้อยครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ